สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนากับสูตรใหม่ของเรานะคะ สูตรใหม่ของเราก็ปังมา 2 งวดแล้วเนาะ งวดนี้ก็เป็นงวดที่ 3 นะคะ ที่แอดลงให้ดูนะคะ มีทั้ง 3 ตัวให้ไปจับกันเอง เพราะว่า 3 ตัวสูตรนี้วินแตกไป 2 งวดแล้วนะคะ บางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจ บางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจวิน 3 ตัวเนาะวิน 3 ตัวหมายถึงว่าเอาตัวที่แอดจับให้ในนี้อะค่ะ เอาไปแบบว่าบางคนชอบ 134 บางคนชอบ 619 บางคนชอบ 216 อย่างเงี้ยค่ะ บางคนชอบ 913 เนี่ยเอาไปวินกันใน 3 มันจะได้ 3 ตัวค่ะ ชุดนี้ ลองย้อนหลังดูได้นะคะ ทั้ง 2 งวดเนาะก็เข้าทั้ง 2 งวดเลยนะคะ 3 ตัวตรงๆ ใครเอาไปจับเป็นจับแต่ 3 ตัวนะ หมาน แอดคนหนึ่งแหละ มาดูกันนะคะ งวดนี้ของงวดวันที่ 30 นะคะ งวดวันที่ 30 มกราคมค่ะ แอดให้ไปที่ 6191 3141 6393 6494 11 แล้วก็ 34 ใครจะกลับหัวไม่กลับหัวพิจารณาเอาเลยนะคะ พิจารณาเอาเลยแอดก็ให้เป็นแนวทางแล้วนะคะ ให้เป็นแนวทางแล้วสูตรนี้ก็เดินดีมา ถ้าย้อนหลังกลับไปก็เดินดีต่อกันมาหลายงวดแล้วนะคะ ถ้าย้อนหลังถ้าไม่เอาสองงวดที่แอดเอามาลงให้นะคะ โอ้เดินดีแล้วแถมเกือบ3ตัวเกือบทุกงวดเลยนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะสำหรับ สูตรนี้ที่แอดเอามาให้ดูนะคะ แอดก็เน้นไปให้เม็ดเดียวเลยค่ะ 3-4 เพราะว่าแอดชอบมากนะคะ <laughs> มันเป็นเลขตัวเองค่ะ ทุกคนไม่มีอะไรเลยค่ะ ตามสูตรทุกคนก็พิจารณากันดูเอาค่ะ เลขก็มีแค่นี้ละค่ะ สูตรนี้นะคะ 3-4 แอดชอบค่ะ ก็เลยขีดให้2เส้นเลย เลขแอดเองค่ะ <coughs> มาตรงกันพอดีจัดหนักแล้ว3ตัวนะคะแอนให้ไปที่613 614 611นะคะ311 411นะคะ314 634นะคะที่แอดขีดให้ก็เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันมาสูงนะคะเปอร์เซ็นต์มาสูงกว่าพวกนี้นะคะพวกนี้ ทุกคนบอกเห็น6กับ9แล้วกลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยจังเลยนะคะ เอาก็กันไว้สิ196เนาะ169อะไรก็ไม่แน่นอนนะคะหวยลาวพัฒนา2ตัวก็ยังออกตัวเดิมได้3ตัวทำไมจะออกตัวเดิมไม่ได้เนาะ หวยลาวพัฒนากันตัวเดิมไว้เลยค่ะ3ตัวนะคะ ใครที่ว่างบน้อยเนาะก็3ตัวก็กันไว้ค่ะเผื่อฟุกค่ะเผื่อฟุก เพราะว่าแอดก็กันไว้เช่นเดียวกันนะคะอะไรก็ไม่แน่นอนค่ะอะไรก็ไม่แน่นอน เพราะว่าในตารางมันมีเด้นี่ เอาไปอันนี้เอาไปวินเอานะคะเอาไปวินเอานะคะแอดก็ให้เป็นคู่หลักๆก็ประมาณนี้แหละค่ะ คู่หลักๆก็ประมาณนี้แหละค่ะแอดก็จับ3ตัวไม่เก่งนะคะจับ3ตัวไม่เก่งลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น อันนี้เป็นชุดวินนะคะไปวินกันดูอันนี้ชอบส่วนตัวนี่เห็นไหม แอดเห็นเลขแอดมา3 4ใช่ไหมนี่แหละชุดนี้แหละค่ะแอดจะจัดหนัก ชอบเลขตัวเองแล้ว เอ้าช่วงนี้นางมาได้ค่ะไม่เห็นบ่22 23 24 33 34อุ้ยมาเกือบทุกหวยเลยค่ะช่วงนี้ นางฮอต แล้วก็3ตัวใครชอบด้วยก็พิจารณาแอดก็เอามาจากตรงนี้แหละค่ะเอามาจากชุดวินนี่แหละค่ะจับครบบ้างไม่ครบบ้างนะคะเอาแต่ชุดที่ตัวเองชอบนะคะแอดก็หาจับเอาแต่ชุดที่แอดชอบนะคะแอดก็หาหมุนไปแถวๆนี้แหละค่ะ1 2 3 2 3 4นี่เห็นไหม เรียงได้ทุกคนเรียงมาเลยค่ะ1 2 3 2 3 4 4 2 6นี่ไง นี่แหละค่ะแอดก็หาหมุนเอาในนี้เช่นเดียวกันนะคะ แอดก็เทใจมาทางสูตรใหม่หมดเลยนะคะงวดนี้แอดเทใจมาทางสูตรนี้หมดเลยนะคะ ถ้าออกสูตรหนึ่งส่วนตัวแอดนะคะถ้าออกสูตรหนึ่งก็ตายค่ะเพราะว่าถ้าไปตัวเจาะทั้งสองสูตรก็ไม่ไหวค่ะไม่ไหวแอดก็ไม่ไหวแอดก็เลือกเอาเช่นเดียวกันนะคะเลือกเอาหลักๆก็คงเป็นในนี้ค่ะหลักๆก็คือไปตามนี้เช่นเดียวกันนะคะ แอดก็ไปตามนี้เช่นเดียวกันหลักๆเลยนะคะหลักๆเลย พวกนี้ก็คงคัดเอาอีกทีค่ะพวกนี้ก็คงคัดเอาอีกทีส่วนตัวของแอดนะคะส่วนตัวแอดเอามาแบ่งปันเฉยๆบางคนอยากเห็นเลขที่แอดจะเล่นนะคะบางคนอยากเห็นเลขที่แอดจะเล่น ก็ประมาณนี้ค่ะประมาณนี้บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะแอดจะทุ่มไปทาง3ตัวมากกว่านะคะแอดทุ่มไปทาง3ตัวมากกว่า ก็ไปตามสูตรเหมือนทุกคนนี่แหละค่ะ แต่จะมีเลขชอบตัวเองเสริมมาแค่นั้นแหละค่ะ ยังไม่ได้ลง223 332นะเนี่ย เลขรถตัวเอง <coughs> จะออกไหมเนาะ บางทีตามเยอะก็เหนื่อยนะคะ ตามเยอะแล้วไม่ออกเนาะ ออกหวยไทยบ่ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ แอดก็มีหวยตามนะคะ ทุกคนหวยตามเยอะ งวดนี้ไม่ได้จุดธูปนะคะ หรือจะจุดอยู่บ่ แอดไม่ได้จุดธูปนะคะ ไม่ได้ขอแอดเห็นเลขเยอะแล้วนะคะ พอแล้วค่ะ แค่เลขสูตรก็ไม่ไหวแล้วเลขธูปอีกนะคะ แอดก็เลยไม่ได้จุดนะคะ แอดขอแค่เลขสูตรก็พอนะ ให้เลขสูตรเข้านะคะ ขอให้มานขอให้เฮงขอให้ปังค่ะ สูตรนี้ก็เดินดีมา2งวดติดนะคะ แล้วก็แตก3ตัวมา2งวดติดนะคะสำหรับชุดวินนี้นะคะ ชุดวินนี้แตกมา2งวดติดเลยนะคะ เอาไปเขาเรียกแล้วไปวินกันดูค่ะนี่ มีตัวไหนบ้างอะ263 264แอดนี่263ที่แอดวงให้งวดก่อนนะคะแอดชอบมากนี่พวกนี้เป็นเลขงวดก่อนหมดเลยนะคะนี่เป็นเลขที่จับงวดก่อนในตารางหมดเลยนะคะแปลกแฮะ ไม่ใช่มันจะตามตูดเราบ่ทุกคน สูตรมาของงวดก่อนหมดเลยนะคะของงวดก่อนของสูตรหนึ่งนะคะสูตรหนึ่งที่แอดจับให้เยอะๆอะทุกคนแอดว่ามันต้องออกในนั้นแน่เลย เดาเอาค่ะแอดก็เดาก็สุ่มเอาความน่าจะเป็นนะคะเห็นสูตรมาทางนี้ค่ะก็เลยเดาๆเอาค่ะ แอดก็ทำมาให้นะคะ โอ้ยเห็น3 4นี่ถูกใจแอดมากเลย ไม่ใช่มันจะมาเลขพี่น้องบ่ เอาก็ขอให้ออกตัวในนี้นะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังกันนะคะ ใครชอบสูตรไหนก็ไปสูตรนั้นนะคะใครชอบสูตรหนึ่งก็ไปสูตรหนึ่งใครชอบสูตรสองก็ใครชอบสูตรใหม่ก็ไปสูตรใหม่นะคะ คนเราชอบไม่เหมือนกันเอาไปพิจารณากันดูนะคะเอาไปพิจารณากันดูทั้ง3ตัวแล้วก็2ตัวนะคะ2ตัวแอดก็คัดเน้นๆให้แล้วนะคะเน้นๆให้แล้ว ประมาณนี้ค่ะ3ตัวหาจับเอาใหม่ได้เลย269แอดมีไหมเนี่ย269โอ้แอดมีอยู่691แอดก็มีนะคะแอดยังติดไว้ค่ะแต่ไม่ชอบค่ะ169ติดไว้เฉยๆค่ะแต่ไม่ชอบ ติดไว้เฉยๆนะคะ แล้วพวกนี้ก็เป็นเลขที่เราเจ็บแค้นน้ำใจกันค่ะ <laughs> ตามเลขงวดก่อนนะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะเอาไปพิจารณากันดูขอให้ได้กรี๊ดได้การ์ดได้เฮกันเนาะคืนนี้ถ้า ทุกคนก็ได้เฮแอดก็คงได้เฮด้วยละค่ะ มาตัวนี้ให้แอดหน่อยเถอะนี่ 3 4นี่ค่ะ 3 4อะไรก็ได้นะคะ แอดคงต้องหาจับหลักร้อยใส่แล้วค่ะ ช่วงนี้แอดพลาดหลักร้อยนะคะ 3 ตัวแอดพลาดหลักร้อยมากเลยค่ะ เอาไปจับใส่ดูอันนี้แอดก็ว่าแอด วินกันเขาเรียกว่าอะไรวินกันออกมาครบแล้วนะคะแอดคิดว่า ออกมาครบแล้วแต่ว่าไม่รู้ครบไหมนะคะ มันเป็นเลขตรงใจพอดีค่ะก็เลยจับออกมา จะไม่มีศูนย์เหรอคะงวดนี้จะไม่มีศูนย์เหรอแต่ทำไมสูตรหนึ่งมันมาศูนย์เนาะ จะมาเรียงอย่างนี้บอกแอดชอบอยู่ได้1 2 3 2 3 4อย่างนี้เนาะไม่มานานเนาะมาเฮ้ย มาพวกนี้นี่ <coughs> แอดก็วิเคราะห์ให้ดูนะคะแอดก็วิเคราะห์ให้ดูเอาไปพิจารณาดูนะคะซื้อเลขไม่กลับตับแตกนะทุกคน ใครที่จะไม่กลับ6กับ9พิจารณากันเด้อ แอดไม่เสี่ยงด้วยนะคะ ตัวแอดกลับหมดทุกอันละค่ะ เน้นๆให้เลยนะคะบางคนบอกโอ้ยงบน้อยหลายตัวจังก็ไปนี่ละค่ะ3ตัวก็วัดใจกันไปเลยนะคะใส่ไปโลดนั่นถ้าถูกก็ถูกนะคะถ้าไม่ถูกก็ถือว่าเราไม่มีดวงเนาะ จะได้ไม่ต้องเสียใจค่ะ เห็นแล้วแต่ว่า บางคนไม่ชอบอย่างนี้ ก็วัดใจกันไปเลยค่ะใครอยากวัดใจตัวเดียวก็ไปเลยนะ3 4บู๊ยชี้ทางอีกนะคะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะส่วนตัวแอดไปทุกตัวนะคะส่วนตัวแอดไปทุกตัว สำหรับสูตรนี้นะคะสูตรนี้อันนี้เป็นสูตรของเขานะคะนี่เป็นเลขชอบส่วนตัวนะคะส่วนตัวนะเน้นย้ำว่าเลขชอบส่วนตัวแอดเอามาแบ่งปันเฉยๆเผื่อชอบด้วยนะคะเผื่อแอดกรีดออกมาแล้วโอ๊ยไม่เห็นมีเลยในนี้อีกค่ะ ชอบตัวไหนก็เขียนให้หมดนี่แหละค่ะ ค่อยยิ่งกรีดดีอยู่ เอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะแอดไปทั้งสองสูตรนะคะ3ตัวแอดไปทั้งสองสูตรนะคะบอกไว้ก่อน สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ